สุดท้ายนะครับ ผมก็คงจะเน้นย้ำเรื่องของการทวนสอบความรู้ความเข้าใจของผู้ปฏิบัติงานที่อยู่หน้างานกันเหมือนเดิมอยู่ที่นี่นะครับ เราจะเน้นย้ำเรื่องความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานกันเยอะเป็นพิเศษนะครับ ผู้รับเหมาเจ้าเก่าๆเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะทางโรงงานไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ยกเว้นว่า เก่าแล้วเก่าแล้วเก่าเลยนี่อันนี้ก็ไม่โอเคนะครับ เก่าแล้วเก่าเลยเก่าแล้วแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยอันนี้เราก็ต้องเป็นห่วงอยู่ นะแต่ว่า คนใหม่ๆเนี่ยเราค่อนข้างที่จะห่วงเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเขายังไม่ค่อยรู้เงื่อนไขของอาจิโนโมโตะนะครับหรือว่ารู้แต่ว่ารู้ยังไม่หมดก็เป็นหน้าที่ของ เอเจกนี่แหละแล้วก็ของอาจิโนโมโตะด้วยที่จะต้องเข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจและเงื่อนไขในการปฏิบัติงานต่างๆ รวมถึงผู้รับเหมาที่เขาอยู่มาก่อนนะครับเขาจะรู้เงื่อนไขเอ๊ะปีนอย่างนี้ได้ไหมเอ๊ะทำอย่างนี้ได้ไหมเอาบูมเข้าไปอย่างนี้ หรือว่าขยับรถมาอย่างนี้นะการใช้บูมลิฟต์ถ้าเลื่อนไปเจอรางระบายน้ำต้องประเมินยังไงอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องคอยให้ข้อมูลกับผู้รับเหมาที่เข้ามาใหม่ๆอยู่ตลอดรวมถึงเจ้าเก่านะครับ ก็ต้องคอยทบทวน ให้กันอยู่เรื่อยๆนะจะได้ไม่หลงไม่ลืมกันต่อไปนะครับ